หน้าเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ผู้ช่วยวิบูลพรด้วยนะคะแล้วก็ท่านนายกด้วยนะคะ
ในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญอาจารย์และตัวแทนนักเรียนโรงเรียนธรรมิกวิทยานะครับขึ้นมาบนเวทีนะครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบทุนการศึกษานะครับจำนวน 96,400 บาทจากแบมครับขอเรียนเชิญครับ ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ครับลำดับถัดไปแต่ขอแทรกนิดนึงนะครับขอแทรกนิดนึงรวมทุนไว้ได้นะครับเราจะบริจาคเพิ่มให้อีก 5,000 บาทให้กับโรงเรียนธรรมิกาครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอให้นายกมอบเลยนะครับ อยากให้นายกมอบให้กับทางท่านผอ.โรงเรียนธรรมิกานะครับ โอเคครับ โอเคไม่ต้องใส่ซองนะครับมาสดๆเลยครับตอนนี้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเลยครับ มีใครจะตื้นตันอีกไหมครับ
เดี๋ยวขออยู่ก่อนนะครับในลำดับต่อไป นะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ในลำดับต่อไปนะครับเรายังได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดนะครับมอบมันฝรั่งทอดกรอบเลจำนวน2ลังให้กับ คุณครูและอาจารย์นะครับ แบมและสมาชิกชมรมทุกคนนะครับตระหนักถึงความสุขที่ทุกคนในสังคมต่างมีจิตใจเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยใจนะครับที่บริสุทธิ์และยังมีความสุขทุกครั้งที่ได้มีโอกาสดูแลสมาชิกในสังคมไทยทุกภาคส่วนให้ได้รับโอกาสที่ดีร่วมกันเช่นนี้อยู่เสมอนะครับ
ขอขอบคุณท่านนายกนะคะคุณวิบูลพรและดร.วุฒิพันธ์มากๆนะคะ อาจารย์และนักเรียนนะคะขออนุญาตอยู่ตรงบริเวณเวทีก่อนนะคะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณไตรภูมิอุตตมโยธินนะคะเป็นตัวแทนของบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนมอบทุนการศึกษาจำนวน 10,000 บาทให้กับโรงเรียนธันมิกาวิทยาค่ะ